แล้วก็น้ำปลาร้าเจ้าใส่ลงไปต้มกับไก่นี่เลยเนาะ อืม หอมน้ำพริกขนาด สุกแล้วสุกแล้ว น้ำต้มไก่นะเจ้า มีพริกยำนะเจ้า ปรุงรสไปเลยเนาะ น้ำปลา ไผ่ผักแพว ใบก้อมก่อต้นหอมซอย ยำไก่ใส่พริกลาบสูตรภาคเหนือตีแสนอร่อยแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกันเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ป้านอมพาเข้าครัวนะเจ้า ทำยำไก่นะเจ้า ยำไก่ใส่พริกลาบบ้านเฮาเนาะ ก็มีไก่สองขานะเจ้า อันนี้เป็นขาติดตะโพกเนาะ วันนี้ป้าบ่มีไก่บ้านนะเจ้า แต่ไก่แบบนี้ก็ล้ำเหมือนกันนะเจ้า แล้วก็มีข่าจะไคร้ใบมะกรูดนะเจ้า ขมิ้นเดี๋ยวจะเอาไปต้มกับไก่นะเจ้า สมุนไพรสามสี่อย่างนะเจ้า เดี๋ยวเอาไปต้มกับไก่เนาะ ต้มสุกแล้วค่อยเอามายำนะเจ้า ผักก็มีผักไผ่ผักแพรวนะเจ้า แล้วก็ต้นหอมเนาะ อันนี้ยอดก้อมก่อแคนะเจ้า ใบกระเพราเนาะ ผักไผ่ผักแพรวยอดงามๆเลยนะเจ้า เก็บเอาแปลงผักหลังบ้านนี่นะเจ้า เดี๋ยวป้าจะเอาหั่นเอาซอยใส่ยำไก่นะเจ้า แบ่งไว้กินกับเนาะ พริกยำป้ายังไม่ได้ตำเตือนนะเจ้า ก็มีตามนี่เลยเนาะ มีพริกแห้งคั่ว เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะเจ้า ป้าได้คั่วมาแล้วนะเจ้า แล้วก็มีจะไคร้กระเทียมหอมแดง ข่ามะแขว่นเม็ดผักชีแล้วก็เกลือเจ้า อันนี้เป็นน้ำปลาร้านะเจ้า น้ำปลา ผงปรุงรส ชูรส อันนี้เป็นสูตรพริกลาบนะเจ้า ลาบทางเหนือเนาะ ใส่ยำกบยำไก่ ลาบจีน ลาบหมู ลาบปลา ลาบเป็ด ใจสูตรเดียวกันเลยนะเจ้า เดี๋ยวป้าเอาไก่ไปต้มก่อนนะเจ้า ต้มให้สุกเนาะ เดี๋ยวค่อยมาตำพริกนะเจ้า จุดไฟตั้งหม้อนะเจ้า ใส่น้ำสะอาดลงไป พอน้ำร้อนก็ใส่ข่าจะไคร้ลงไปเนาะ แล้วก็ขมิ้นนะเจ้า อันนี้ป้าทุบใส่เนาะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็เอาไก่ลงไปต้มเจ้า อันนี้ป้าใส่ผงปรุงรสลงไปตอนติดต้มไก่เลยเนาะ แล้วก็น้ำปลาร้าเจ้าใส่ลงไปต้มกับไก่นี่เลยเนาะ ต้มไว้ตรงนี้นะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนสุกเนาะ กระเทียมเจ้าเอาลงไปตำก่อนเนาะ แบ่งออกเกิ่งนึงนะเจ้า เดี๋ยวจะเอาไปผัดพริกเนาะ จะไคร้ ข่า เกลือ เม็ดหอมป้อมเนาะ แล้วก็มะแขว่น พริกแห้งคั่ว ความเผ็ดตามชอบเลยนะเจ้า ตำไปก่อนเนาะ หอมแดงค่อยใส่ทีหลังเจ้า ตามด้วยหอมแดงเจ้า อืม หอมน้ำพริกขนาด แหลกประมาณนี้ก็ปอแล้วเนาะ มาดูตี้หม้อต้มไก่ก่อนเจ้า โอ้ สุกแล้วเจ้า สุกแล้ว สุกแล้ว ปิดไฟแล้วเนาะ เดี๋ยวตักขึ้นพักไว้ก่อน ตักไว้ตรงนี้นะเจ้า หายฮ้อนค่อยมาฉีกเจ้า ตั้งกระทะนะเจ้า ใส่น้ำมันพืชลงไปสักหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวเอาพริกมาผัดก่อนเนาะ เอากระเทียมลงไปเจียวก่อนนะเจ้า กระเทียมตี้แบ่งไว้ตะกี้นะเจ้า กระเทียมเหลืองหอมแล้วนะเจ้า เอาพริกลงไปผัดนะเจ้า ผัดพริกนี่ก็หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยเด้อ <laughs> ปิดไฟแล้วเนาะ หอมแก่ ไป ไปฉีกไก่ก่อนเจ้า ฉีกไก่ก่อนนะเจ้า ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ตามชอบเลยนะเจ้า ป้าก็ฉีกประมาณนี้เจ้า กระดูกขาไก่ใส่ไปเลยเนาะ เสียดายมัน <laughs> กระดูกข้ออ่อนๆนะเจ้า ลำเนาะ ป้าชอบกินเจ้า <laughs> มายำกั๋นเลยนะเจ้า ยำกับชามเอาเนาะ อันนี้เป๋นน้ำต้มไก่นะเจ้า น้ำต้มไก่ตี้ป้าได้ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ผงปรุงรสลงไปนะเจ้า อันนี้พริกยำนะเจ้าตี้ป้าเอาไปผัดตะกี้นะเจ้า ปรุงรสไปเลยเนาะ ผงนัวนะเจ้า แล้วก็น้ำปลา ปรุงไปชิมไปเนาะ แล้วก็ไก่ตี้ฉีกตะกี้นะเจ้า คนส่วนผสมเครื่องปรุงให้เข้ากั๋นก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาชิมนะเจ้า แล้วก็ใส่ผักเนาะ ชิมก่อนนะเจ้า อืม ลำเจ้า รสชาติพอดีละ ทีนี้ก็ใส่ผักลงไปเลยเนาะ ผักไผ่ ผักแพว ใบก้อมก่อ ต้นหอมซอย ไป ไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า ยำไก่ ยำจิ๊นไก่ต้ม ยำไก่ใส่พริกลาบสูตรภาคเหนือบ้านเฮานะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาติดต๋ามรับชม ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า มาเจ้าทุกๆ คน กิ๋นข้าวตวยกั๋น วันนี้ป้าขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อน ไว้ปะกั๋นใหม่ในครั้งต่อไปนะเจ้า สวัสดีเจ้า